สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะเช้าวันนี้พบกันวันอังคารที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 อยู่กับดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มธนาคาร และกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐ และการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ในช่วงสัปดาห์นี้ ส่งผลให้ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.34% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.98% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.00% ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากที่จีนนั้นมีการประกาศผ่อนคลายมาตรการการควบคุมโควิด -19 ในกรุงปักกิ่ง แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ตลาดปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยเนื่องจากว่านักลงทุนยังคงกังวลนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นภาวะเงินเฟ้อโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ระดับ 0.05% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.31% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.40% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวราคาหุ้นธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือ KTB ภายหลังปรับตัวขึ้นมาแรงก็รับอานิสงส์ขายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า KTB ฟาดสลากออนไลน์ 10 บาทต่อ 1 transaction 5,200,000 ใบเกลี้ยง ผู้ซื้อ 1,300,000 ราย เพิ่มโควต้างวด 16 กรกฎาคมนี้ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าวันนี้นักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรหุ้น KTB โดยปิดตลาดที่ 15 บาท 70 สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น 70 สตางค์หรือว่า 4.67% โดยมูลค่าการซื้อขายกว่า 2,260 ล้านบาท หลังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประสบความสำเร็จในการขายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ขณะที่แหล่งข่าวจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยค่ะว่าโครงการสลากดิจิทัลที่ทำร่วมกับ KTB นั้นเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยธนาคารกรุงไทยจะได้รับค่าธรรมเนียม 10 บาทต่อครั้งหรือต่อ transaction จากการโอนเงินชำระค่าสลากกินแบ่งจากผู้ซื้อไปยังสำนักสลากโดยมีค่าเฉลี่ยต่อการทำรายการแต่ละครั้งอยู่ที่ 4.1 ฉบับ นอกจากนี้นะคะธนาคารกรุงไทยยังได้รับค่าธรรมเนียมจากการขึ้นเงินรางวัลกรณีผู้ถูกรางวัลสลากในแต่ละงวดอีกในอัตรา 1% ของมูลค่าเงินรางวัลที่ถูกแต่ละครั้งด้วย โดยหลังจากการเปิดจำหน่ายสลากดิจิทัลตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนถึง 6 มิถุนายนพบว่ายอดจำหน่ายทั้งสิ้นอยู่ที่ 5,173,500 ฉบับราคาฉบับละ 80 บาทถูกจำหน่ายทั้งหมดแล้วจากการเข้าร่วมโครงการของผู้ค้าสลากทั้งสิ้น 1,513 ราย และก็พบว่ามีประชาชนจำนวนกว่า 1,247,406 คนที่เข้ามาซื้อสลากในครั้งนี้ ด้านนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคากล่าวถึงการจำหน่ายสลากผ่านแอปเป๋าตังช่วง 4 วันที่ผ่านมาพบว่าประชาชนให้การตอบรับอย่างดีและระบบมีความราบรื่นรวมทั้งประชาชนสามารถซื้อสลากตัวเลขที่ต้องการได้ในราคา 80 บาท ขณะที่นายรวรนแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุค่ะว่าแม้ว่าสลากดิจิทัลจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแต่สำนักงานสลากจะยังไม่เพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้โดยงวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะเริ่มขายวันที่ 17 มิถุนายนยังคงจำหน่ายขายอยู่ที่ 5 ล้านฉบับเหมือนเดิมซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการสลากวันที่ 23 มิถุนายนจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะต้องมีการเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลเป็นจำนวนเท่าใดหากมีการเพิ่มก็จะเริ่มในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมซึ่งจะเริ่มขายวันที่ 2 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ขณะที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ต่างก็มีมุมมองเชิงบวกกับ KTB นะคะหลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประสบความสำเร็จในการขายสลากดิจิทัลโดยประสานเสียงแนะนำซื้อหุ้น KTB ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยให้ราคาเป้าหมายสูงที่สุดอยู่ที่หุ้นละ 18 บาทค่ะก็ดูกระแสของสลากดิจิทัลที่ดีเกินคาดแบบนี้ก็น่าจะส่งผลดีต่อผลประกอบการของ KTB มากยิ่งขึ้นนะคะส่วนราคาหุ้นวันนี้คงจะต้องมาลุ้นกันต่อละค่ะว่าจะมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่นะคะต่อเนื่องไปดูกันที่มุมมองนักวิเคราะห์ต่อกรณีการปรับขึ้นค่า FT ช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้ตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่ 1 ค่ะ BGRIM-GPSC เด้งรับ FT ขึ้นปลดแอกก๊าซแพงกำไรพุ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายสุวัฒน์สินสาดกกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International มองว่าการที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.วางแผนจะปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า FT อีก 40 สตางค์ต่อหน่วยในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้หลังก่อนหน้านี้เดือนมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมาปรับขึ้นค่า FT แล้ว 0.1671 บาทต่อหน่วยและช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมขึ้นแล้ว 0.2338 บาทต่อหน่วยนั้นจะเป็นทางออกให้กับหุ้นโรงไฟฟ้าโดยเฉพาะกับบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนหรือ BGRIM และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC ที่เผชิญกับต้นทุนแก๊สสูงและเชื่อว่าการปรับขึ้นค่า FT นั้นจะช่วยหนุนมาจิ้นขายไฟฟ้าให้กับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมทางนี้มองว่าการขึ้นค่า FT รวมทั้งหมด 80 สตางค์ต่อหน่วยก็จะเพิ่มกำไรสุทธิให้กับ BGRIM ได้ 1,400 ล้านบาทและ GPSC ที่ 1,500 ล้านบาทค่ะก็น่าติดตามนะคะว่าราคาหุ้นทั้ง BGRIM และ GPSC นั้นวันนี้จะมีแรงซื้อขานรับกับประเด็นเรื่องนี้มามากน้อยเพียงใดละค่ะ ต่อเนื่องไปดูกันต่อที่การขยายการลงทุนในต่างประเทศนะคะของทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ตามข่าวลำดับที่ 3 ค่ะ OR บุกโปเชนตงขายน้ำมันเครื่องบิน นางสาวจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ OR ก็เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทมีมติอนุมัติให้บริษัท PTT OR International Holding สิงคโปร์จำกัดหรือ SG HoldCo ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ OR ผ่านบริษัท PTT OR Holding จำกัดหรือว่า OR Holding ลงทุนในระบบบริการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานณสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาหรือสนามบินโปเชงตงในรูปแบบการร่วมลงทุนในบริษัทร่วมค้าระหว่าง SG HoldCo บริษัท China National Aviation Fuel International Holding Limited หรือว่า CNAF จากจีนและบริษัท Total Energy Marketing Cambodia หรือ Total บริษัทในกลุ่มของ Total Energy จากฝรั่งเศสซึ่ง 3 บริษัทจะถือหุ้นสัดส่วนเท่ากันที่ 33.33% โดยการลงทุนดังกล่าวมีแหล่งเงินลงทุนมาจากเงินกู้ยืมและเงินทุนจากผู้ถือหุ้นซึ่งเงินลงทุนในส่วนของ OR จะอยู่ภายในวงเงินไม่เกิน 18 ล้าน2แสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 625 ล้านบาท สำหรับวัตถุประสงค์การร่วมทุนครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างศักยภาพการแข่งขันและเพิ่มขีดความสามารถการให้บริการเติมน้ำมันอากาศยานในต่างประเทศและรักษาโอกาสสิทธิ์ในการขายน้ำมันอากาศยานในกัมพูชาโดยปัจจุบันมีสายการบินพาณิชย์กว่า 20 แห่งที่ให้บริการระหว่างสนามบินโปเชงตงของกรุงพนมเปญกับหลายจุดหมายปลายทางทั่วเอเชียอาทิโซลสิงคโปร์กัวลาลัมเปอร์มะนิลากวางโจวไทเปฮานอยโฮจิมินห์เกาะสมุยและกรุงเทพมหานครค่ะก็ดูจะเป็นการลงทุนในต่างประเทศที่น่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มต่อผลประกอบการของ OR ให้เติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอนาคตได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ สลับไปดูกันที่แนวโน้มผลการดำเนินงานของบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BAFS ตามข่าวลำดับที่ 4 ค่ะ BAFS ลั่น Q2 สัญญาณบวก ท่องเที่ยวฟื้นน้ำมันเจ็ตพุ่ง หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ ดิศกุลกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ BAFS ก็เปิดเผยถึงทิศทางธุรกิจไตรมาส 2 ว่ายังคงมีสัญญาณบวกจากมาตรการต่างๆที่ผ่อนคลายรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ช่วงที่เหลือของปีนี้ยังคงมีทิศทางที่ดีมีการเติมน้ำมันอากาศยานเพิ่มขึ้นขณะที่ธุรกิจไฟฟ้ายังคงมีทิศทางบวกเช่นกันจึงคาดว่าผลประกอบการของบริษัทมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นบวกได้ในปี 2566 ค่ะ สำหรับธุรกิจไฟฟ้าทั้งในและประเทศญี่ปุ่นยังมีทิศทางที่ดีโดยก็คาดว่าปีนี้กำลังการผลิตไฟในประเทศไทยจะอยู่ที่ 54.7 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงและญี่ปุ่นจะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 14.7 กิกะวัตต์ต่อชั่วโมงส่วนธุรกิจท่อส่งน้ำมันภายหลังจากที่บริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัดหรือว่า FPT ซึ่งเป็นบริษัทย่อยลงนามในสัญญาให้สิทธิการบริหารทรัพย์สินโครงการระบบท่อส่งน้ำมันช่วงกรุงเทพบางปะอินกับบริษัทย่อยของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ BCP มูลค่ากว่า 1,600 ล้านบาทนั้นจะทำให้บริษัทจะทยอยรับรู้รายได้ปีละกว่า 80 ล้านบาทเป็นระยะเวลากว่า 20 ปีด้วยกันนะคะก็ดูจะเริ่มได้เห็นการสัญญาณการฟื้นตัวของทาง BAFS ที่พร้อมจะ turnaround กลับมาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะด้วยทิศทางการดำเนินงานและแนวโน้มผลประกอบการงวดไตรมาส 2 ปีนี้ของบริษัทเฮลลีดจำกัดมหาชนหรือ HL ตามพาดหัวข่าวลำดับสุดท้ายลำดับที่ 5 HL มั่นใจ Q2 สวยยอดขายเพิ่มขึ้น เภสัชกรร้อยเอกธัชพลชนวัฒนสกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ HL ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการข่าวหุ้นออกอากาศทาง MCOT HD หมายเลข 30 นะคะว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาส 2 จะเติบโตมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนและเติบโตมากกว่าไตรมาสก่อนหน้าเนื่องจากยอดขายสาขาเดิมยังคงขยายตัวต่อเนื่องตามยอดขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ขยายตัวมากขึ้นรวมถึงที่ผ่านมาบริษัทได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกระตุ้นยอดขายต่อเนื่องนอกจากนี้ค่ะปลายไตรมาส 2 เตรียมจะทยอยออกสินค้านวัตกรรมใหม่ๆกระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้นส่วนแผนการเปิดสาขาใหม่ปีนี้ยังคงเป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ 10 สาขาซึ่งในแต่ละปีรายได้รวมของบริษัทจะเติบโตไม่น้อยกว่า 10% เป็นไปตามการเปิดสาขาใหม่และการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆพร้อมกับมั่นใจนะคะว่าอัตรากำไรขั้นต้นและกำไรสุทธิปีนี้จะมีการเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็เรียกว่าตีตลาดสินค้าสุขภาพแล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็น่าติดตามแล้วค่ะว่ารายได้และกำไร ในไตรมาส 2 และช่วงที่เหลือของปีนี้ของ Health Lead จะเป็นไปตามที่ผู้บริหารออกมาส่งสัญญาณหรือไม่นะคะ นี่เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจ ฉบับประจำวันนี้ค่ะ ช่วงต่อไปติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางคลื่นวิทยุ 102.0 เมกะเฮิรตซ์และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ 9:40 น.เป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTVออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน